โครงการตำรับตลาดน้อยนำเสนอ ร้านบะจ่างเจ้าอร่อยแห่งย่านตลาดน้อย สามารถเดินมาจากวัดกะละหว่าได้ในเวลาไม่ถึง 5 นาที ตั้งอยู่ที่ซอยวานิช2บริเวณขายผักผลไม้ ร้านนี้ก็คือร้านบะจ่างเจวัชรี ร้านบะจ่างของเจวัชรีแซ่หลี เป็นร้านบะจ่างเจ้าแรกแห่งย่านตลาดน้อย เปิดทำการมานานกว่า 40 ปี ใครๆที่มาย่านตลาดน้อยก็ต้องแวะมาชิมบะจ่างที่ร้านนี้ ไม่เช่นนั้น เขาจะหาว่ามาไม่ถึงย่านตลาดน้อย
อาม่าก็ยังไม่ได้ทำขายเมื่อ40 กว่าปีก่อนนั้นน่ะอาม่าก็ทำแบบทำไหว้เจ้าอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้ห่อตอนหลังก็เลยคิดแบบมาเปลี่ยนแปลงทำเป็นแบบห่อขึ้นมาเอาห่อเป็นรูปบะจ่างแล้วก็เอามานึ่งนึ่งแล้วมันจะเก็บทนกว่าแล้วถ้าเผื่อเราไม่ห่อนะใส่ชามมันก็กินวันต่อวันวันต่อวัน ขั้นตอนเราจะทำบะจ่างนี่มันต้องเตรียมใบนี่ต้องมาตัดหัวตัดหางต้องมาขัดต้องมาล้างเราก็ต้องเตรียมถั่วต้มแช่มีถั่วมีกุ้งขั้นตอนกุ้งเราจะใช้นี่เราก็ต้องลวกน้ำร้อนก่อนทุกครั้งที่เราใช้ข้าวเหนียวเราจะนุ่มมันจะสุกทั่วของบ้านอาม่าอยู่ได้นานอยู่ได้เป็นเดือนยังได้เลยฟิตแข็งเก็บได้เลยค่ะรับรองได้ <laughs> ก็ของอร่อยที่นี่ก็เชิญมาชิมดูบางครั้งซื้อเยอะก็มีแถมอีก
ใครที่มีโอกาสผ่านมาย่านตลาดน้อย ก็อย่าลืมแวะมาซื้อบะจ่างร้านเจวัชรี ตั้งอยู่ที่ซอยวานิช2ตลาดน้อย เปิดทุกวันเวลา 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ สนับสนุนโดย โครงการตำรับตลาดน้อย วัดพระแม่ลูกประคำกาละวา คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และร้านบะจ่างเจวัชรี โทร 02-233-7488 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับร้านอาหารอร่อยในย่านได้ทาง www.taladnoirecipe.com หรือ Facebook ตลาดน้อย Recipe